เออ
โอ้โหของจริง
โอ้ดูดิแล้วเอาไปไหมอ่ะไม่โอ้เซ็งว่ะไม่เล่นแล้วโยนดีกว่าจับจับ จับ สวยแค่นั้นน่าแค่นั้นน่าแค่นั้นน่าปัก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 สวย
โอมากว่าจะมาเลยจะเชื่อตายอีกเอาตาย
สวัสดีครับกลับมาแล้วกับเบคอนเจมโค Channel ผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเกรียนสาวอีกแล้วนะเนื่องจากเจมไม่ได้ทำคอนเทนต์พวกนี้มานานเจมก็เลยจะมาจัดสักหน่อยสาวที่เจมจะไปเกรียนนั่นคือคอชอนะผมหรือว่าคุณเชอร์ตีมเมอร์นั่นเองครับผมโดยที่ตัวที่เจมจะเอาไปเกรียนนั่นก็คือทางด้านของโอมานะเพราะว่าโอมาเนี่ยมันโดนปรับมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะเจมก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ย มันเล่นได้หรือเปล่าจะเล่นเป็นโอมาป่านะครับผมแต่ว่าไม่ใช่โอมาที่แบบเป็นแท้งเอาไปยืนหน้า <laughs> คนอย่างเจมให้แท้งให้เจมตายดีกว่าเจมก็เลยจะเล่นเป็นทางด้านของโอมา damage ล้วนนั่นเองก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะผมว่า จะเล่นได้หรือเปล่าแต่ก่อนที่ไปรับชมกันเจมก็มีอะไรมานำเสนออีกแล้วนั่นก็คือ KFC ชุดทุกวันอังคารมีขายเฉพาะวันอังคารเท่านั้นรวมคู่โปรดสุดฟิน9ชิ้นประกอบไปด้วยไก่ทอด4ชิ้นและวิงแซบ5ชิ้นในราคาเพียง159 บาทคู่โปรดกลับมารอบนี้รีบรวมตัวไปแซบกันทุกวันอังคารได้เลยที่ KFC ทุกสาขาใกล้บ้านคุณโปรโมชั่นหมดวันที่22 กุมภาพันธ์นี้จำหน่ายเฉพาะทานที่ร้านหรือรับด้วยตนเองเท่านั้น แล้วไปชมคลิปกันเลยครับผม skin นะมันก็ยิงไม่แรงอะ
ยังไม่เคยเล่นเฮลเลยไปเลยอะ
อะไรอะแล้วเอามาเล่นทำไมอะโอ้หนังใกล้เกิน
ไม่หมายถึงว่าวันนี้ทั้งวันเชยยังไม่ได้เล่นเฮล
อ๋อปกติก็ไม่เคยเห็นเล่นอยู่แล้วนะ
<laughs> ก็เฮลมันกากมันกากอะ
เฮ้ยเอาดูดิว่าเกมเอาฟ้องเจมแค่นั้นแหละผมบอกแค่นี้ดีกว่าผมฟ้องเกมแล้ว
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย เนี่ยเราจะฟ้องก่อนเลยว่าโยนเกมเลือกเกมเลือก
อะไรโอมาเป็น assassin ฮัลโหลโอมาเป็น fighter อะไร
เอาไปก่อนเลย
เกินไปปะเนี่ย
แผล โดนแน่ เต้าไทเกอร์ของไทเกอร์คือใครหรอแมวจะชื่อทิกเกอร์ก็พอ
อะไรวะนะ
ใครหรอ
ทุยเกอร์เหรอ
<laughs>
ทุยเกอร์เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำเสียงอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวไทเกอร์อะ เฮ้ยกูเจอเคลียร์กลางไม่รอเลยโอ้ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกลางมันเป็นของเมดนะ
นี่ไงโดนเวทปลากูเจอ
อ่าเรียบร้อยอุ๊ยยังไม่โดนยังไม่โดน
เฮ้ยกูเจอได้กูเจออยู่ไหนกูเจอผมสโลอยู่เออ
เอาได้เอาได้ โอ้โหของจริง
โอ้ดูดิแล้วเอาไปไหมอ่ะไม่โอ้เซ็งว่ะไม่เล่นแล้วโยนดีกว่า
เอาฉันกลัวมันรอด
มันตายอยู่แล้วโอ้อุตส่าห์ตีสโลอะไรอ่ะคุณเจอโอ้ โอ้ดูดิละช็อตด้วยนิสัยข้างล่างเลยลุย โมโหละไล่คิวเลยโมโหละคุณเชยละช็อตโมโหละ อย่าบอกนะว่า โถ่นึกว่าคุณเชอได้อีก
อะไรอะไรอะไร
คุณเชอละช็อต first blood ด้วยไม่ไหวว่ะ
อะไรหรอเปล่าเลย
ก้อยมังกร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 
เรื่องเท้าพิษ เคลียร์กลางดีกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไป
อะไรอ่ะโหไม่ไปเฉยอะไรอ่ะ
ไม่ไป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 
สวยสวยสวย
อุ้ยมันลงมามันลงมาสองมันลงมาสอง
สามหรือเปล่า
อุ้ยเนี่ยมันอยู่เฉยมันอยู่เฉยเชิญจับเชิญจับ
หลังเข้าคุณเชอ
อะไรหรออะไรหรอให้มันไป
คุณเชอไม่ช่วยเพื่อนนะเอ้ยสู้ได้นะสู้ได้คุณเชอเชอไหวคุณเชอไหวไหวไหวจริงไหวจริงลินดิสลินดิสคุณเชอลินดิส แล้วผมปั้นแล้วผมปั้นแล้วผมปั้นขนาดหน้า
สวยเธอจับไปแล้วเธอจับไปแล้ว
โอ้โหจับไปตั้งแต่ตัวแรก
สวัสดีครับ10 วิ10 วิ10 วิมีจับอีกรอบ
ไม่เอาละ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  คุณเจอวิจับถอยดีกว่าคุณเจอวิจับถอยดีกว่าคุณเจอวิจับถอยดีกว่า
เถอะ อุ้ยมันจะตายมันจะตายตายอย่า ตาย
My blood rage is over 9,000!
อุ้ย ทำไรอ่ะ อุ้ยระวังโดนแช่นะ เกียมล้างเลย
เกียมล้างขีบกลางเอ้ยโหเอาคนเดียวเลยมั้งรวยคนเดียวเลยมั้ง
โอ้โหจะมาเวทกลางอะไรเงี้ยจะมาไอ้นี่
อะไรอะลาช็อตไปแล้วยังเอาคีบกลางอีกเกินไปไหมเนี่ยโอ้แพ้แล้วอะไรอย่างงี้
โอ้เหลือเชื่อ เฮ้ยนี่เดี๋ยวรอแครี่มารอแครี่มา เฮ้ย ป้าจริง ดูเช็ค ได้ป้า
ไอ้
ข้างล่างสามตัวเลย
ป่าหน้าอยู่บนมึงเนี่ย เฮ้ยคลิปกลางโอ้โหคลิปกลางฟรีเว้ยคลิปกลางฟรีเว้ย
ให้
อะไรมาไม่ทันอยู่แล้วมาไม่ทันอยู่แล้วจะมาหงมาให้อะไรคุณ
เฉยให้เฉย
โอ้ จับคุณเชอไม่จับอ่ะโอ้
ไม่จับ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 ไม่ใช่ตัวที่เป็นเป้าหมาย
โอ้ จับโอ้อะไรเนี่ยจับ จับ จับ สวยแค่นั้นน่ะแค่นั้นน่ะแค่นั้นน่ะปัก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 สวยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะคุณเจอจับ
แค่นั้นล่ะ
คุณเจอจับ
อะไร
จับ
ไม่ต้องให้ครูดาวเลยมั้ง
ไม่ออกรีอันติอ่ะโอ้เล่นไม่เป็นเฮ้ยจับ
โอ้โหกะเป็นซาต้าเลยดิครูดาวศูนย์เนี้ย
จับจับ
ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่โอ้ยมากำลังจะลงล่างนะสองตัว แต่ว่าลิลิตลงไปก่อนแล้ววันเดอร์น่าจะขึ้นบน
สวยสวย สวยได้ป้อมล่างคุณเชอไปไหนอ่ะไม่มาจับมันอะ
นี่มา ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่
อะไรเราไม่จับอ่ะ
จับแล้วจับแล้วจับแล้วโอ้โหดูดิดูดิ
An enemy has been defeated.
ดูดิเหลือเชื่อ เหลือเชื่อโอมาไม่เข้าอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อแล้วบอกไม่จับอ่ะ
An ally has been defeated.
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่แค่นั้นน่ะผมเอาอยู่
ไม่ก็ดูด้วยดูสกอร์ด้วยดูสกอร์ด้วย
ดูสกอร์อะไรคุณเชอไม่จับมันนะโอ
ที่หนึ่ง้อะเลเตอร์พูดแค่นี้ กลับบ้านดีกว่า
แล้วคุณเชอไปจับตัวอะไรเมื่อกี้อะโอ้เล่นไม่เป็นนี่หว่า
เมื่อกี้จับตัวอะไรนะเมื่อกี้ฉันจับตัวอะไร
แบทแมนซูเปอร์แมน
เอ้าก็รู้นี่ถามทำไมอะ
ลินดินหรือเปล่าเฮ้ยเป็นคนจับเองอะโอ้ดูดิมั่วซั่วไปหมดโอ้คุณเชอไหวเปล่าวะ
ตัวอะไรอะโอ้โหแล้วหลอกถามเฉยเลยอะ
เมื่อกี้จับลินดิสอะไรอะอะไรซูเปอร์แมนอะไรอะงงใจเลยไม่ไหวอะเนี่ยโอ
ฉัน้ลืมจริงฉันลืมจริง
อะไรอะไรอะไรเอออตามเฉยเฮ้ยข้างบนว่าไง
อุ้ยนี่มาเชมาเชมา
ไปแป๊บนึงขอเอา
เชมาเชมาพร้อมเลยมาพร้อมเลยมาพร้อมพัก
บูก่อน เอาบูผมเก่งเอาบูผมเก่งแค่นั้นอะถ้าเอาบูผมเก่งวันเซนเดอร์ผมเก่งละ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เอ้ยมาอยู่มาอยู่คุณเชอไหวไหวเอ้ยคุณเชอเดินถอยคุณเชอ
โอ้ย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 
An enemy has been defeated.
หือโอมากว่าจะมาเหลือจะเชื่อตายอีกเอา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 ตายอีก เหลือจะเชื่อแล้ว
ไม่ได้กว่าจะมาบอกให้ถอยมัน1-4คุณเชอไหวปะเนี่ยโอ้คุณเชอไม่ไหวเลย
โอ้ยตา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 ยอย่างนี้เหลือเชื่อไว้ใจอะไรไม่ได้แล้ว
ไว้ใจผมบอกถอยถอยคุณเชอจับมาในป้อมคุณเชอ
โอ้โหเดินมาด้วยกันไปไม่เอาบูอ่ะโอ้โห
โอ้ ไหวปะเนี่ย
ไหวเชื่อไหว
บอกให้ถอยคุณเชอโอ
ไม่ก็ดูดิถ้าแบบเชอไม่
้
เข้ามาคือแบบฟอร์เรก็มีโอกาสโดนตาม
Your team has destroyed a tower.
ไม่มันเข้าไม่ได้โอ้คุณเชอไหวปะเนี่ยเฮ้ยข้างบนมันโคตรมันเลยวะ
เห็นไหมป้อมแตกเลยโอ้โห
มันแตกอยู่แล้ว
ปลาหมึกอะ ไม่มันเพิ่งแตกเมื่อกี้เลยเพราะเราปล่อยมันอะ โอ้ยข้างบนทำไมนัวจังอะ ดู
เฮ้ยใจเย็นถอยเพื่อนมันเยอะมันเยอะมากข้างบนถอยเพื่อนมันเยอะมาก
โอ้โห
Ally has been defeated.
ฟอเรนไม่เอากลางเหรอ ไปช่วยเพื่อนโอเคโอเค
Enemy double kill.
โอ้โหถอยเท่ากับ
ถอยเท่ากับแพ้ดิเราต้องใส่เอ้ยลินดิสคุณจะจับ โอ้คุณเชอไม่จับป่ะ
ดีเดี๋ยวดี
An enemy has been
ก็มันไม่มี เพื่อนมา
เพื่อนอยู่ข้างๆเนี่ย คุณจะจับ
ไหนอ่ะ
คุณจะจับโอ้โหไม่จับป่ะ
ดีเดี๋ยวดี
ถอยเลยได้อย่างนี้ถอยเลยผมจะตายแล้วถอยกูเจอถอย ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าฝากกูเจอจะจับกูเกือบตายแล้วอะจากเลือดเต็มๆอะว่าไงอะ
จริงจริงจริง damage แรงจริง
จริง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 กูเจอ เรียบร้อย
เอ้ย เกือบตาย เอ้ย
ไหวๆเลยไหวๆเลยตอนนี้ไหวๆเลย
ต้องไหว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 
ผมโหดละผมโหดละเอ้ยลินดิสอยู่นี่ทุกคน
อุ้ยร้องร้องร้อง
ไม่มีร้องไม่มีร้องผมแข็งแกร่ง เฮ้ยลินดิส โหอยากได้ลินดิสว่ะลินดิสแม่งเดินแบบ ฟิบึมกึมอะ
เชอร์ฟิกไปเอาได้นะ พูดแค่นี้แหละ
An ally has been defeated.
ตายสองตายสองคุณเจอ
You have defeated an enemy.
คุณเจอโอ้ยสเกิดไม่ทัน โอ้โหเราไม่อยู่ ฟอเรนไม่อยู่ โอ้โหซื้อเกิดไม่ทันด้วย
เลนเธอมี5 วิ5 วิ
Shut down.
อุ้ยมันเห็นฟอร์เรนแล้ว
เอาฟอเรนฟิกติดคือเรียบร้อย
<laughs> ฟอร์เรนนายทำแบบนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสวยจัดฟอเรน เฮ้ยสวยกูเจอนั่นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละ combo เรา combo คอมจอย combo คอมจอย
ก็ยังมาชมกันตรงนี้ดิมันเขินนะเนี่ย
ไม่ผมบอกฟอเรนสวยอะไรกูเจอไหวปะเนี่ย
ก็พูดให้มันจบเขาหลังอะ
อ๋อโอเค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 ฟอเรนมันสุดยอดว่ะ
เออโอ้โห
ไม่มีฟอเรนตานี้เราแพ้ละเราแพ้ละ
จริงจริงจริง
เราแพ้ละ เราแพ้ละ
ไม่มีโอมานตอนนี้ชนะเลย
เฮ้ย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 เกินไปเปล่าวะเฮ้ยเราเกินไปป่ะถามจริง
เราเจอหน้ากันแบบจังๆ ตัวได้แต่ยอมรับมา ซ่อนไว้ในใจของ
ถ้าผมถึงตัวผมทุบสองทีตายเลยนะเชี่ยไม่ถึงตัวเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ล้างเพื่อนมีไหม คุณเชอโดนอะไรอะ
An enemy has been defeated.
ยังไม่เห็นโดนอะไรเลยอะคุณเชอ คุณเชี่ยฟอร์เรนลำ10ตัวดูดิ
เชลไม่มีจ่าป่ะ
โอ้โหชนะเว้ยโอ้โหไฟเดียวเคียวโปเต้รู้จักป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฟอร์เรนเก่งที่สุดเลยฮะ
เชี่ยเอ้ยโอมาแม่งโคตรก๊อตแค่นั้นน่ะ
ขอ
โอมาโหดเกินโอมาโหดเกิน
มาล้านเขาแล้วก็หนี
เฮ้ยอะไรร้านอะไรฮัลโหลเรียกว่าช่วยเพื่อนเฮ้ย อะไรอ่ะ
สกอร์สวยๆสร้างได้ด้วยมือคุณเป็นแบบนี้นี่เอง
เอ้ยอะไรอ่ะอะไรคนเขาเล่นเป็นนะโหลโอ้ดูดิ
ต้องรีบจบแล้วอะต้องรีบ จบแล้วด้วย
ใส่ร้ายกันเกินไปมุ้ยอะ
ชนะสักทีโว้ยโอมาได้หายไปสักทีโว้ย
<laughs> ไอโอมาหายอะไรเฮ้ยคุณไหวเปล่าฮัลโหลเฮ้ย
โอมาจะได้เอาไปเก็บสักทีโว้ยโอ้ยชนะสักทีโว้ยปรบมือ
เฮ้ยอะไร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 โอ้โหเฮ้ยกูที่สี่ได้ไงวะ
โอ้โหแล้ว
เกมไม่ดีนี่หว่า
ที่หนึ่งนะให้ทายอ่ะที่หนึ่งฟอเรนแล้วที่สองอ่ะเชออะเอางี้โอมาไปไหน
<laughs> เกมหนังใครจัดไม่ได้ทำเลยเลยตอนนี้
เข้าหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่เจมดูอยู่ก็ ถ้าเขาคุยกับ GM ได้ใช่ไหมเห็นบอกจะฟ้อง GM อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ <laughs> ฝากบอกให้ GM อ่ะ อัพคอนโอมาให้ยาวเท่ากับเชือกแก๊กหน่อยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว report ก่อน <laughs> เดี๋ยว report
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของเกียนคุณเชอนะผมโดยโอมาป่าซึ่งตานี้บอกเลยเจมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ได้แค่แบบวิ่งไปเคลียร์ wave แล้วกลับมาก็เพื่อนก็ตายตายแตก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 เจมก็นะทำ wave แม่งเดียวมีตังอย่างเดียวแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เล่นจริงๆอยากจะเล่นสักแบบ fight ที่เต็มๆแต่โอ้โหช็อตกลางช็อตที่เจมงัดกับตี ช็อตที่เจมงัดกับตีนั่นคือ2ทีตายคือมันแรงมากครับผมทางด้านของโอมาป่าและ full damage อะถ้าใครอยากเล่นก็ลองเอาไปเล่นกันได้ครับผมแต่ข้อเสียของมันก็คือบางแบบบางเฉียบอะโดนอะไรสะกิดก็แบบจะล้มเจมก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าที่เล่นเพราะถ้าเกิดมันเข้าไปอะถ้ามัน 1-2 แล้วคือมันก็ออกไปได้แล้ว ก็คือต้องยอมรับโดนตีนตุกตักตุกตักอยู่ข้างในครับผมก็ประมาณนี้ครับผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของเกียนคุณเชอถ้าใครชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะอยากให้เจมไปเกียนใครซึ่งเดี๋ยวเจมจะทำมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลายคนถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเจมต้องบอกก่อนเลยว่าเจมเกียนไม่เหมือนกันเพราะว่าคุณเชอเนี่ยเจมเล่นกับคุณเชอค่อนข้างที่จะบ่อยครับผมเจมก็เลยแบบว่าอาจจะเกียนได้แบบเยอะหน่อยแต่คนอื่นที่เจมแบบไม่รู้จักเจมก็เลยแบบจะไปแบบเปิดไมค์ไปแล้วก็แบบวกวักวกวักใส่คนอื่นไม่ได้นะครับผมส่วนคลิปหน้าเจมจะไปเกียนใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ